4.1 สาเหตุของการปฏิรูปบ้านเมือง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นช่วงเวลาที่ชาติตะวันตกในยุคจักรวรรดินิยมกำลังแสวงหาอาณานิคม ชาติตะวันตก เช่น พม่าอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ เวียดนาม ตกเป็นของฝรั่งเศส นอกจากนี้อังกฤษและฝรั่งเศสยังพยายามขยายอำนาจเข้ามาในดินแดนไทย และบริเวณรอบๆของดินแดนไทย ทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงรับรู้เรื่องราวการขยายอำนาจของชาติตะวันตก และความเจริญของชาติตะวันตก ต้องการปฏิรูปบ้านเมืองให้ทันสมัยแบบเดียวกับยุโรป เพื่อไม่ให้ชาติตะวันตกใช้เป็นข้ออ้างว่าไทยป่าเถื่อน การปฏิรูปบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่ 5 รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นสมัยที่มีการปฏิรูปบ้านเมืองในด้านต่างๆ เกือบทุกด้าน ต่อจากรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระราชบิดาที่ทรงเริ่มปรับปรุงประเทศแล้ว
การปฏิรูปสังคมในสมัยรัชกาลที่ 5 1. การเลิกทาส ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมืองไทยมีทาสเป็นจำนวนกว่า 1 ใน 3 ของพลเมืองของประเทศ เนื่องจากพ่อแม่ที่เป็นทาสแล้ว ลูกที่เกิดจากพ่อแม่ที่เป็นทาสก็ต้องตกเป็นทาสต่อไป ทาสนั้นจะต้องหาเงินมาไถ่ตัวเอง มิฉะนั้นแล้วก็จะต้องตกเป็นทาสไปตลอดชีวิต เพราะตามกฎหมายยังถือว่ามีค่าตัวอยู่ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทย เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2417 แก้พิกัดทาสค่าตัวใหม่ โดยให้ลดค่าตัวทาสลงตั้งแต่อายุ 8 ขวบ จนกระทั่งหมดค่าตัวเมื่ออายุได้ 20 ปี เมื่ออายุได้ 21 ปี ผู้นั้นก็จะเป็นอิสระ เมื่อถึงพุทธศักราช 2448 ก็ทรงออกพระราชบัญญัติเลิกทาส รศ. 124 ให้ลูกทาสทุกคนเป็นไทย เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2448 เมื่อทาสประเภทอื่นที่ไม่ใช่ทาสในเรือนเบี้ย ทรงให้ลดค่าตัวเดือนละ 4 บาท นับตั้งแต่เดือนเมษายน พุทธศักราช 2448 เป็นต้นไปค่ะ 2. การเลิกไพร่ก็เป็นเรื่องสำคัญมากเช่นกัน เพราะไพร่คือราษฎรสามัญ ส่วนหนึ่งคือไพร่หลวง เป็นคนของพระมหากษัตริย์ และอีกส่วนหนึ่งคือไพร่สม เป็นคนของมูลนาย หรือผู้มีศักดินาเกิน 400 ไร่ ไพร่มีหน้าที่ทำงานให้กับทางราชการเรียกว่า รับราชการหรือเข้าเดือน ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไพร่หลวงเข้าเดือนปีละ 3 เดือน ไพร่สมเข้าเดือนปีละ 1 เดือน แต่ไพร่อาจเสียเงินแทนในอัตราเดือนละ 6 บาท หรือเสียเป็นสิ่งของที่เรียกว่าส่วย ซึ่งเป็นสิ่งของที่ราชการกำหนดให้เสียก็ได้ ขนบไพร่นี้บังคับให้ราษฎรอายุตั้งแต่ 15-16 ปี จนถึง 70 ปี ต้องทำงานรับใช้หรือส่งส่วยให้แก่ชนชั้นปกครอง ไพร่มีกำหนดรับราชการเดือนเว้นเดือน ในสมัยอยุธยาปีละ 6 เดือน ลดลงมาเหลือปีละ 4 เดือน ในสมัยรัชกาลที่ 1 และเหลือ 3 เดือน ในสมัยรัชกาลที่ 2 หากไม่อยากรับราชการก็ต้องจ่ายค่าราชการเดือนละ 6 บาท สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุนนาคกราบทูลเสนอความคิดเห็นว่าควรให้ราษฎรเสียค่าราชการปีละ 6 บาท โดยเท่ากัน และให้งดเกณฑ์แรงชั่วคราว ใช้วิธีการจ้างแทน 3. การปฏิรูปการศึกษา รัชกาลที่ 5 ต้องการพัฒนาคนไทยให้มีการศึกษาเพื่อใช้ในการปฏิรูปบ้านเมือง จึงทรงขยายการศึกษาโดยการตั้งโรงเรียนสำหรับราชการทุกชนชั้น และจัดตั้งโรงเรียนเฉพาะทาง เช่น โรงเรียนแพทย์ โรงเรียนกฎหมาย การส่งเสริมให้วัดเข้าช่วยจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับราษฎรทั่วไป 4. การปรับปรุงบ้านเมืองให้ทันสมัย รัชกาลที่ 5 ทรงปรับปรุงบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า และยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น โดยทรงรับวิทยาการความเจริญและวัฒนธรรมของชาวต่างชาติตะวันตกมาใช้ปรับปรุงบ้านเมือง เช่น การพัฒนาการคมนาคม มีการตั้งถนนสายใหม่ สร้างทางรถไฟ รถราง สร้างสะพานข้ามคลอง นำระบบโทรเลขมาเป็นต้นค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่ 5 ประเทศไทยเริ่มต้นพัฒนาเศรษฐกิจขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เพราะเป็นผลมาจากการติดต่อกับประเทศอย่างกว้างขวาง โดยปัจจัยที่เป็นแรงผลักดันให้มีการปฏิรูปทางเศรษฐกิจมีดังต่อไปนี้ การปรับตัวเข้าสู่ความทันสมัยตามแบบตะวันตก เป็นต้น เสด็จประพาสต่างประเทศ การประพาสต่างประเทศในครั้งที่ 1 ในปีที่ 5 ของการครองพระราชสมบัติ พ.ศ. 2472 ระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 11 สิงหาคม พ.ศ. 2472 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศสิงคโปร์ ชวา และบาหลี ซึ่งขณะนั้นอยู่ในการปกครองประเทศอังกฤษและเนเธอร์แลนด์ ทั้งนี้เพื่อเจริญทางพระราชไมตรีและทอดพระเนตรภูมิสถาบัน บ้านเมืองและความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศเหล่านั้น การประพาสต่างประเทศครั้งที่ 3 ในปีที่ 7 ของการครองราชสมบัติระหว่างวันที่ 6 เมษายน ถึง 28 กันยายน พ.ศ. 2474 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี เสด็จพระราชดำเนินเยือนที่ประเทศญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และแคนาดา การเสด็จครั้งนี้นอกจากเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศแล้ว ยังเพื่อรักษาพระเนตรที่สหรัฐอเมริกาด้วย เป็นเวลานานถึง 3 เดือนเต็ม
การเสด็จประพาสในประเทศ การเสด็จประพาสในประเทศ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดการเสด็จประพาสหัวเมืองเพื่อทรงตรวจการจัดการปกครองและเพื่อสำราญพระอิริยาบถ ทรงเสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆเกือบทุกภาค ยกเว้นภาคอีสานบางส่วนของภาคกลางและภาคเหนือ ผลการเสด็จประพาสทำให้รัชกาลที่ 5 ทรงเห็นสภาพความเป็นอยู่ การประกอบอาชีพของราษฎร สิ่งใดที่ไม่ดีไม่เหมาะสมก็โปรดเกล้าให้แก้ไข และยังทำให้เกิดความตื่นตัว ความสนใจในประวัติศาสตร์ รวมถึงโบราณวัตถุและศิลปวัตถุด้วย เพราะทรงเคยมีพระบรมราชโองการให้ข้าหลวง เทศาภิบาลตรวจสอบพื้นที่บริเวณเมืองโบราณและเก็บรวบรวมศิลปวัตถุที่ถูกทอดทิ้งไว้มาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์อย่างคนสามัญชนไม่ให้มีการรับเสด็จ การเสด็จประพาสลักษณะนี้เรียกว่าการเสด็จประพาสต้น มีขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2447 และครั้งที่สองเมื่อพุทธศักราช 2449 ทำให้ทรงรับรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านโดยตรง อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะปลอมพระองค์เป็นคนธรรมดาสามัญ แต่ก็มีความจำพระองค์ได้ ทำให้พระองค์ได้เพื่อนต้น คือเพื่อนจากการเสด็จประพาสต้น ด้วยส่วนการเสด็จประพาสเพื่อสำราญพระอิริยาบถเป็นการเสด็จประพาสส่วนพระองค์ ผลการปฏิรูปบ้านเมือง ผลการปฏิรูปบ้านเมือง การปฏิรูปบ้านเมืองในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปและทันสมัยมากขึ้น ซึ่งเป็นพื้นฐานความเจริญในปัจจุบัน ราษฎรมีความเป็นอยู่ดีขึ้น แม้แต่ลูกทาสที่เป็นไทยได้เรียนหนังสือในโรงเรียนที่โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น การคมนาคมโปรดเกล้าให้ตัดถนน สร้างทางรถไฟ มีกิจการไปรษณีย์ โทรเลข ซึ่งทำให้การติดต่อสื่อสารสะดวก ปลอดภัย และเป็นผลดีต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ การปฏิรูปกฎหมาย มีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายสมัยใหม่บางลักษณะ ทำให้กฎหมายไทยมีความทันสมัย ไม่ถูกต่างชาติว่าล้าหลัง การปฏิรูปกฎหมายทำให้มีการเจรจาเพื่อยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตทั้งหมด การสำรวจและทำแผนที่ประเทศไทย เป็นการแสดงอาณาเขตประเทศไทยที่ชัดเจน ที่สำคัญคือทำให้ไทยรักษาเอกราชไว้ได้ นับเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของคนไทย ที่องค์พระปิยมหาราชมอบให้เป็นมรดกแก่ประเทศและคนไทย